ครับท่านผู้ชมครับณขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านตาโส อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ กระสุนปืนใหญ่ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยตก แล้วก็เป็นหลุมลึกทีเดียว ก็จะเห็นได้ว่าต้นไม้ เสียหายรวมถึง บ้าน ของชาวบ้าน ที่ไม่ได้มีส่วนใน การสู้รบแต่อย่างใดเนี่ยเสียหาย หลุมเนี่ยลึกราวๆหนึ่งเมตรได้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังมี จุด ที่เป็นบ้านเรือนชาวบ้านได้รับผลกระทบเดี๋ยวเรา ไปติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม จะสังเกต ว่านี่คือบ้านของชาวบ้าน ที่เป็นลักษณะของครัว กระสุน ปืนใหญ่ ของกัมพูชาเนี่ยตกลง ใกล้แล้วก็จะได้ยิน เสียง ในการสู้รบอยู่เป็นระยะครับท่านผู้ชมในขณะนี้ ผมต้องไปละ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจาก ปืน บี เอ็ม สองหนึ่ง ได้ยินเสียงไหม ที่ทาง กองทัพกัมพูชานั้นยิง เข้ามาตกในบ้านเรือนของชาวบ้าน ที่ ตำบล บ้านตาโส อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชม จะเห็นว่าได้รับความเสียหาย อย่างหนัก บ้านเนี่ย ทั้งหลัง พังทลาย ด้วยอานุภาพของ กระสุน จรวดของ บี เอ็ม สองหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ พื้นที่การทหาร แต่ว่าเป็นชุมชน พลเรือน อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ ทางกัมพูชาเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงว่าเป็นพื้นที่ของพลเรือน แต่อย่างใดครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นจุด ผนัง ของตัวบ้าน แล้วก็รวมถึง บ้านทั้งหลังท่านผู้ชมชั้นสอง มีเพลิงไหม้ แล้วก็อาคาร มีการถล่มลงมาของตัว หลังคา ฝาบ้านต่างๆวงกลบ เรียกว่าบ้านทั้งหลังท่านผู้ชม ในจุดตรงนี้ชาวบ้านที่ยังเป็นอาสาสมัครในการเฝ้าพื้นที่เนี่ยก็แจ้งว่ามีหลายจุดทีเดียวที่ได้รับผลกระทบเมื่อช่วงเช้าตอนหกนาฬิกาเศษ ก็ ทาง กัมพูชาก็เปิดฉากยิงด้วยจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้ามาในพื้นที่ และเรายังคงได้ยินเสียง การสู้รบอยู่ตลอดครับท่านผู้ชมเป็นระยะณขณะนี้